หน้าต่าง Windows Explorer พังหลังจาก Update มา อาการเป็นอย่างไร แก้อย่างไร หลังจากที่เรา Update มานะครับ บางทีมัน Update เองหรือจะบังคับ Update ก็ตาม บางเครื่องจะเจออาการ Windows Explorer พังนะครับ โดยเฉพาะใน Windows 11 ที่มักจะเจอกัน ย้ำนะครับว่าบางเครื่อง แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเจออาการนี้แล้ว มาดูวิดีโอผมครับ อาการเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ไม่ว่าเราจะเข้าหน้าต่าง Windows Explorer แบบไหนก็ตาม อย่างเช่น เข้า This PC ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วปั๊บ เมาส์จะหมุนทันทีเลย คลิกซ้ายไม่ได้ คลิกขวาไม่ได้ เมาส์เป็นรูปหมุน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  กดปิดก็ไม่ได้นะครับ หรือบางเครื่องเข้าไปแล้วสามารถเข้าโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์ได้ หรือเข้าได้เลย แต่สักพักหนึ่งจะเจออาการข้างต้นอย่างที่ผมได้บอกไปหมุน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 กดปิดแบบนี้ไม่ได้เลยต้องบังคับโดยใช้ Task Manager ในการปิดแบบนี้ปึ๊บปั๊บ นี่แหละครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้กันดีกว่า ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีที่ผมจะแนะนำท่านผู้ชมต่อไปนี้ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายก่อนที่คิดจะลง Windows ใหม่นะครับ และวิธีของผมที่กำลังจะแนะนำอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถแก้ปัญหา Windows Explorer พังอาการอื่นได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีวิธีแล้วจะลองวิธีผมดูก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามันไม่หายค่อยตัดสินใจลง Windows ใหม่ เอาละทีนี้เรามาดูวิธีกันดีกว่านะครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ จะมีช่องค้นหาอยู่ หรือถ้าหากว่าไม่มีให้กดเมนู Start นะครับ และพิมพ์ไปที่ช่องค้นหาเลยนะครับ จะมีเหมือนกัน หรือถ้าหากว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ กดปุ่ม Windows ค้างไว้ และกดปุ่ม R บนแป้นพิมพ์ R Rabbit นะครับ และพิมพ์ไป Registry Editor นะครับ แต่เอาว่าผมไม่เข้าทางนี้นะครับ ผมจะเข้าแบบง่ายๆให้ดู เพราะว่า Windows ยุคนี้เป็นแบบนี้กันหมดแล้ว เอาในยุคปัจจุบันนะครับ ในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า register registry registry นะครับ แต่ว่าเราจะพิมพ์แค่ 2 ตัว เดี๋ยวมันจะมาเอง พิมพ์ R และ E นี่ครับ เราจะเจอรูปแบบนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเยอะๆนะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ดูรูปเอา จำรูปเอานะ มันจะเป็นหัวข้อที่เขียนว่า Registry Editor นะครับ ให้เราเลือกที่ Run as Administrator ตรงนี้ หรือจะคลิกขวาตรงนี้และเลือก Run as ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย กดเข้าไปปึ้ม นี่ครับอ้าวพับก่อนมันขยายอยู่ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่าง Registry Editor มันจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 5 แถว ด้านซ้ายบนหน้าต่างช่องเล็กตรงนี้นะครับ ให้เรามองตรงนี้นะครับ แถวที่มันมีคำลงท้ายว่า user ตรงนี้ ของท่านผู้ชมอาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่เอาเป็นว่าให้สนใจด้านหลังนะครับ ที่มีคำว่า user นี่ครับ current user ตรงนี้ และด้านหน้าของโฟลเดอร์นี้สีเหลืองๆ จะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ ชี้ไปทางขวา ให้เรากดที่ลูกศรมัน ขอเรียกว่าลูกศรนะ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ และจะมีเมนูย่อยออกมาเยอะแยะหมดเลย ให้เราไปกดลูกศรด้านหน้าโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์ปึ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ จากนั้นให้เรามองหาโฟลเดอร์คำว่า classes ใช่ไหมอ่านผิดขออภัย กดลูกศรหน้าโฟลเดอร์นี้เลยครับ หน้าโฟลเดอร์นี้ปาบ โอ้โห เยอะมาก ทีนี้เราเลื่อนลงเลยนะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม L L Lion ก็ได้ปึ้มนะครับ และเลื่อนหาดู หาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า local setting ตรงนี้นะครับ และกดเครื่องหมายลูกศรชี้ปาบเข้าไปจะมีเมนูย่อยออกมา 1 2 3 4 ให้เรามาคลิกขวาหน้าโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์ไม่ใช่คลิกขวาขออภัย คลิกลูกศรหน้าโฟลเดอร์ซอฟต์แวร์ปึ้ม และจะเจออีกหนึ่งโฟลเดอร์คือ Microsoft กดลูกศรอีกทีหนึ่งครับ หน้าโฟลเดอร์ Microsoft ปึ๊บ และจะมีโฟลเดอร์ Windows แยกออกมา ให้เรากดลูกศรที่หน้าโฟลเดอร์ Windows กดเข้าไปเจออีกแล้วครับ เจอ Current Version และ Shell นะครับ ให้เรากดลูกศรหน้าโฟลเดอร์ Shell ปึ้มทีนี้เราจะเจอโฟลเดอร์ 3 อัน อันแรก B ขึ้นต้น อันที่ 2 B ขึ้นต้น อันที่ 3 M ขึ้นต้น ให้เราสนใจโฟลเดอร์ B 2 อันนี้นะครับ ทีนี้เราจะจัดการมันยังไงล่ะ วิธีแก้ ให้เราคลิกขวาที่โฟลเดอร์ B อันแรกนะครับ คลิกขวาแบบนี้และเลือก delete จากนั้นตอบ yes ไปเลยนะครับ ตอบ yes เสร็จปุ๊บหน้าต่างตรงนี้จะหายไป แต่ผมตอบ no นะ เพราะว่าผมไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นโฟลเดอร์ B แถวแรกจะหายไป จะเหลืออยู่ 2 อันนะครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ B อีก 1 อันที่ยังคงเหลืออยู่ คลิกขวาที่โฟลเดอร์นี้และเลือก delete ตอบ yes ไปเหมือนกันนะครับ และทีนี้มันจะเหลือโฟลเดอร์อันเดียวแล้ว เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม กดปิดหน้าต่างได้เลย จากนั้น ไปที่เมนู Start และทำการ Restart เครื่องนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ Restart เครื่องกลับมาให้เราลองเข้าดูนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ ซึ่งเท่าที่ผมเจอมา 6-7 เครื่อง น่าจะ 10 เครื่องแล้วนะ คอมพิวเตอร์นะครับ ใน Windows 11 นะครับ หายทุกเครื่องเลย แต่ผมไม่รับประกันว่า Windows อื่นจะหายไหม แต่ว่าในเมื่อมันเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะทำแล้ว เราก็ลองทำดูก็ได้ โอเค เสร็จแล้วครับ วิธีมีเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดมีอะไรสงสัย สามารถพิมพ์ความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอนี้ได้ และสามารถที่จะพิมพ์ค้างไว้เลยนะครับ และผมจะมาตอบ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ